ตอบคำถามท่านนี้นะคะ บอกว่าน้ำตาลสะสม เกิน 7 ถือว่าเป็นเบาหวาน แล้วน้ำตาลปลายนิ้วเท่าไหร่ ถือว่าเป็นเบาหวานคะ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้นะคะ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ น้ำตาลสะสมเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ที่เกณฑ์ 6.5 นะคะ จะถือว่าเป็นโรคเบาหวาน แต่ถ้าเกิดต่ำกว่าเนี่ย จะถือว่าเป็นภาวะก่อนเบาหวานค่ะ แล้วน้ำตาลปลายนิ้วล่ะคะ เท่าไหร่ถึงจะถือว่าเป็นภาวะโรคเบาหวาน น้ำตาลปลายนิ้วที่งดน้ำงดอาหาร 8 ชั่วโมงแล้วมาเจาะเลือดปลายนิ้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเกินน้ำตาลเกิน 126 มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะคะ จะถือว่าเป็นโรคเบาหวานนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่า 100 ถึง 125 จะจัดว่าเป็นภาวะก่อนเบาหวานได้ค่ะ ยังไงซะก็แนะนำว่าควบคุมระดับน้ำตาลของเราให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติจะดีที่สุดนะคะ เพื่อว่าโรคเบาหวานนั้นมันน่ากลัวกว่าที่คุณคิดเยอะเลยค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดเซฟไว้นะคะ